แล้วหลังจากนี้เราจะยืนตรงนี้ละ
ใช้ตู้แดงโดนแสนนึงนะ
ก็บ่อยเขามาล้วงนะพี่
เตือนไม่ฟัง
แล้วเราเวลาตมก็ตมนี่ไปเลย
ใช่ตมนี่เลย อยู่นี่เลย
เข้ามาถ้าเจอมันก็ไล่มันออกไป
เอ SMD หญิงก็ห้ามใช้มึงไล่มันอย่างที่มันไล่ไล่มึงใน airdrop อ่ะ เอาครับเออเอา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 
เดี๋ยวผมเอาเอาโจไปส่งคนหนึ่งพี่เดี๋ยวมา
ครับได้ครับได้ครับเออแล้ว
พี่ทิม
ผมว่าน่าจะไม่ได้ว่างเล่น
สองสองหก
ได้ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอ้ยไม่กินที่ยืนเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่ากันก็ได้น้อง
วันนี้ไม่มีผิดหวัง
เอ้รถอยู่กับตอสเดี๋ยวตังค์ผม
มีคนได้เยอะกว่า
เท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้
ห้าเหรียญเจ็ดเหรียญ
ได้ได้ครับ
โอเคได้ครับ
ใครพี่อยู่ใคร
ที่หลังไม่อุ้มนะแม่ง
อยู่กับตอสตอส
ได้ได้ครับน้องชายขอบคุณมากฝากขอบคุณโกด้วยขอบคุณมากที่มาช่วย
เก่ง เก่งละ
แล้วถ้ารอบหน้ามีมีเดือดอีกเองภารกิจติดไปน้อง
ใช้บอลเลอร์อุ้มปะ
โอเคครับ
ใช้รถใหม่
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วเหรียญแค่เขาให้เอาพรุ่งนี้เหรอพี่ ตอนนี้มีอยู่แปดสิบกว่าเหรียญแปดสิบหกเหรียญ
เจสถ้าสมมติว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าไปที่นู่นมัน airdrop มันกี่โมงอ่ะ
สามทุ่มตีหนึ่งตีสองครึ่ง
อ๋อถ้าถ้าแบบไม่มีอะไรทำก็มามานี่ได้นะตีที่ห้าไอ้ทุ่ม
หนึ่งทุ่มอ่ะพี่
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
อ๋อได้ครับ
เที่ยงคืนครึ่งมันมันเที่ยงคืนก็ได้เข้ามาลั่นกับมันหน่อยที่อยากลั่นกับมัน
ได้พี่ได้มันไม่ชนกันไงระดับที่หนึ่งกับที่เนี้ย
ครับนะ
มันไหมครับพี่เจษเซตยูเอฟทีมา
มันครับมันมัน
โหลพี่พี่เจษพี่แล้วโปโลยังไงที่นู่นอ่ะ
อยู่ในสล็อตนี่แหละ
ไอ้โปโลเดี๋ยวโปโลอยู่ช่วยพี่พี่ก่อนได้ไหมล่ะน้องโปโลมอยู่
คือจะตีคือจะตีเรื่อยๆว่างั้น
ใช่พี่จะตีมันที่พี่บอกแล้วถ้ามีมันไม่มีพี่แค่นั้นเอง
อยู่อยู่ช่วยคือยังไงพี่
พี่โตเกียวมีข้าวขายผมไหมพี่
ถามจริงว่ามึงถามว่ากูขายเหรอ
ผมขอข้าวหน่อยได้ไหม
เออเรียกอะไร
ห้าสามพี่
เหมือนเดิมนะที่ผ่านมาไอ้ใครวะไอ้ไลท์อยู่ปะไอ้ไลท์อ่ะใครอ่ะที่มันมาเล่าให้กูฟังว่าโดนมันเล่าที่กาลาดกลางอ่ะที่บอกที่มันมาเล่าให้ฟังไอ้ไลท์อ่ะพวกไอ้ตอสอ่ะไอ้ไลท์อ่ะ
ผมก็อยู่ตอนนั้นผมก็อยู่
เออเอาปะเอาปะตีปะเมื่อไหร่จะเปิดเงี้ยเหรอ
บอกว่ารัดปะรัดปะรัดปะเล่นปะ
เออนั่นแหละ
เออบอกว่ากูรอมอยู่นะที่แลนด์อยู่ผมอยู่นะผมอยู่
ดูดิ
พี่เกียว
เก่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คืนตังค์ไว้พี่พี่เกียว
มามา
ทำไมตอนเล่นไม่เห็นเก่าเลยวะ
เอ้ย
ยังไม่ได้กดครับรอครับ
เก่าจัด
ไปกดซี
แต่ไม่ชินแลนด์จริงนะนี่
เดี๋ยวก็ยืนให้ชินไงน้อง
ไปบ้างวะกูจำไม่ได้
เดี๋ยวพี่คนพูดเขาไม่อยู่
แต่ตู้แดงมันใกล้ดีว่ะ
เออมันก็ดีนะอยู่เนี่ยแหละ
ธนาคารร้านค้าอยู่ฝั่งนู้นใกล้ๆ
เออแล้วหลังจากนี้เราจะยืนตรงนี้ละ
ใช้ตู้แดงโดนแสนนะ
ก็บ่อยเขามาล้วงนะพี่
เตือนไม่ฟัง
แล้วเราเวลาตมก็ตมนี่ไปเลย
ใช่ตมนี่เลย
ห้า
อยู่นี่เลย
เข้ามาถ้าเจอมันก็ไล่มันออกไป
ฮัลโหล
เออมันมึงไล่มันอย่างที่มันไล่ไล่มึงใน airdrop อ่ะ
เฮ้ยเดมอน
มันไปอยู่แลนอื่นแล้วก็เอาเราก็ยืนสองแลนกลางกับตรงนี้ไงพี่ถ้าไม่ยืนแลนกลางก็ไล่มันออกไป
ขึ้นมาก่อนพี่
โอเคเลขพี่
ไปไหนล่ะไอ้เจ
ไล่แม่ไปยืนแลนแดงนู่น
เห็นรถ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรพี่ขึ้นมา
แล้วมันบักว่ะ
พี่เกดแล้วรถของพี่ล็อกนี่ของใครเนี่ย
เอามาพี่เอามาพี่พี่ไอเจแล้วไอเจมึงใช้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเจใช้ก่อน
ก็ไปให้กำลังใจ
อะไรนะ
โหดดีมึงคนเยอะ
อะไรนะ
ได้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 
ใช้ก่อนเลยน้องใช้ก่อนเลย
ใช่ไหมล่ะชอน
โอ้
ไอโลไอโลไปเก็บเสื้อผ้ามันมาคืนนี้นะ
ไม่
เจอพรุ่งนี้นะพี่
มันมีอยู่สามคันใช่ไหม
เออ
อีกคันหนึ่งใครวะอยู่ที่ที่ใครวะคันหนึ่งจ้าอะไรวะบูบูเหรอ
พี่คิมบอกพี่
ไม่มีอะลูกอีกคันหนึ่งที่ใครวะเจ๊ขับรถอะไรอะเจ๊อะ
พี่ตามหาฟูเรียอยู่เหรอ
เอาคืนไปแล้วครับเอาคืนไม่มีรถแล้วครับตอนเนี้ยเอาคืนพี่คิม
ไอ้ฟูเรียครับ
ว่าไงนะ
มามามาโอนมา
พี่ตามหาตามหาเฟอร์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 มีหมดสามคันอะที่พี่เช่ามา
เฮ้ยใครใครใครได้ชอบรถแก๊งแดงไปเปล่ารถไปคืนเขาหน่อยดิเขาเล่นเขาได้อยู่
ไอโลมึงจะออก
มีใครชอบรถแก๊งแดงไปปะเอารถคืนเขาหน่อยดิเขาเล่นเขา
เจเจไปยัง
เฟอร์อยู่ที่ใครวะ
อยู่ที่ผมเนี่ยคันหนึ่ง
อ๋ออยู่ที่เองคันนี้เฟอร์ใช่ปะ
เนี่ยของพี่ล็อก
ไอติมได้กี่เหรียญ
อ๋อของล็อกใช่ไหมเออ
ตอนนี้มี
ไหนโทรโทรให้เข้ามาดิใช่คันนี้ปะพี่จำไม่ได้
มันมันอันนี้ใครให้ผมมาสามสิบอ่ะพี่เกตหรอหรือว่าพี่
ใช่ใช่พี่
อ๋อ
ไม่ใช่กู
อันนี้คือเหรียญ cash หรือว่าอะไรพี่เกต
ไม่ใช่ไม่ cash
เหรียญแค่นั้นต้องไปเอาที่สภาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้โอเค
พี่คงไม่ชอบผมหรอก
กบคนมากบ
เหรียญเราเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
มีถ้าเอามาใส่กูน่าจะเป็น
พี่เกียวพี่เกียว
ว่าไง
พี่เต็มพี่เกตเต็มไหมเหรียญอ่ะ
ครับ
เอาทำไมไม่ได้หายแค่แก๊งเดียวหรอทำไมหายสองแก๊งอ่ะ
ฮะ
เอ้าปกติเขายืนแลนด์ที่สองแก๊งไม่หรอทำไมหายแค่
พี่ก็พี่ก็หาดิหาหาหาแก๊งหาเพื่อนยืนแลนนี้บอกเลย
เอ้ยก็นึกว่าจะมีสาวๆยืนตรงข้ามแลนเอ้า
หาเพื่อนยืนแลนนี้
หายหมดเลยเหรอ
ตีผัวเสร็จตีเมียต่อตีเมียเสร็จตีผัวต่อตีผัวเสร็จแล้วตีเมียต่อถ้าตีกันไปก็ตีกันมาสบายป่ะใช้ตู้แดงตรงนี้อะไรเงี้ย
ผมผมเอารถคืนก่อนนะพี่มันเดี๋ยว
คืนก่อนเลยคืนก่อนเลยคืนก่อนเลย
ตัวเองเมื่อกี้แก๊งสีชมพูถามบอกว่าพี่โตเกียวครับ เบิกรถตรงนี้ได้ไหมครับพี่
ที่คุยกันน่ะ
ได้คนอื่นเบิกได้เลย
อาฟ้านะไอ้บอสเอนโซบอก
โอ้ยโตเกียวรุ่นใหญ่จัดเลย
อยากอยากเป็นอยากเป็นพระเอกมั่งอ่ะได้ว่าล่ะอยากเป็นพระเอกมั่งอ่ะให้เขาเบิกให้เขาเบิกได้เลย
ครับตาม
ใช้ได้หมดยกเว้น SMD ป่ะ
ใช่
ให้เอาคืนเลยไหม
เอ SMD หญิงก็ห้ามใช้
เดี๋ยวก็กวนตีนไปยืน
ว่าไง
ไปแล้วครับพี่
ไปไปแล้ว
ไปแล้วเจ๊
โอเคได้ครับเจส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 มา
ไม่มีอะไรใช่ไหมตอนตอนนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับมาได้นะมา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 พรุ่งนี้มาได้นะ
ได้พี่
ได้ได้เลยครับ
ทักมาเลยผมมาได้ตลอดอ่ะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับเจส
โตเกียว
เจ๊ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ
อะไรนะเจ๊
ครับชิวพี่
เนี่ยเขาเขาคนเอาปืนมาแล้วพี่
มีเรื่องอะไรบอกนะพี่เดี๋ยวผมเข้ามาไว
ทักไปหา
ได้ได้ครับได้ครับน้องชาย
โอเคครับพี่ๆนะครับ
ครับ
คืนเลยป่ะพี่
เจอกันพี่
เจอกันครับเจอกันครับเจ๊เจอกัน
เจอกันครับ
แล้วมันเหมือนมีคนหนึงจะเอาด้วย
มาครับผมมาครับ
กูต้อง
ครับผม
จะไปตีให้มันก่อน
เอ้ยพี่ลองลง
เดี๋ยวไม่ตีเลย
ไปไหนอ่ะเปลี่ยนเสื้อปะ
ไปเรเบลพี่
เอ้ยไหนอ่ะเขาเขามายังไงตอสฟอร์ดอ่ะ
เออพี่
ไอเฟอร์อ่ะ
รถอยู่เนี่ยพี่แต่ไม่ให้ผมเอาไปคืนเจ้าตัวเลยไหมหรือว่า
กูจำไม่ได้ไอเอาเอาเอามาคืนคืนพี่มาคืนพี่มาคืนพี่มาก็ได้มา
เราไปถามเจ้าตัวแล้ว
มามาคืนพี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายให้ให้มัน trade ที่พี่ไปที่เขาก็ได้มาห้าสามสอง
คือที่อะไรเนี่ย
ได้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 
พี่คิมอยู่ไหนอ่ะ
ห้าสามสองน้อง
เบิกรถให้หน่อย
ซื้อบัตรแบบพี่
ใครก็ได้ไปส่งวอร์โซนหน่อยดิมีเดิมพันว่ะตอนนี้ด่วนเลย
ให้เจ้าของมานี่เลยป่ะพี่เกตหรือว่าอะไร
พี่จำไม่ได้ว่าคันไหนให้ให้เข้ามาได้มา
พี่
แล้วผมถาม
ปลดล็อกตู้ไฟให้ผมไหมเนี่ย
พี่เกียวของเงินหน่อยดิผมไม่ได้สองเออ
เอ อ ห้าสามสองตู้ไฟ
ดีแล้วจีนทำดี
ปลดเลยน้องเอาเลย
เงินผมเหลือแสนเดียว
แล้วเรื่องของมึง
ผมเอามาล้านหนึ่งเหลือแสนเดียวผมขอหน่อย
จินถ้ามึงอยู่ดับเบิลเฮดแล้วมีตังค์แค่นี้ก็
ขอนิดนึงขอนิด
มึงบอกมึงมีสองล้านไม่เหรอเจน
ไม่ใช่มีสองล้านเนี่ย
เออ
มันชอบมันชอบเอาเรื่องประมูลมา มันชอบเอาเรื่องประมูลมาพี่
โอ้โหรถ
มาละเอ็มมาละเอ็ม
เช่าเช่าเฮียอะไรครับกูยืมไม่ได้หายมาครับเอง
โอ้โห
ถ้าไอจินรถดีนะ ได้สกอร์จบไปตั้งแต่วัน
ไอจินมึงถามจริงๆ
เมื่อวาน
นะรถอะ
วันนี้ผมอุ้มสองสองศพเอ๋อไอ้เฮียโคตรหล่อ
รถไม่รถมัน
ใช่เหรอวันนี้เหรออุ้มกับใคร
อุ้มไก่ฟอร์ด
โอ้โห
ไอจินถ้าเสียงจะเหมือนผู้หญิงมึงมึงเก็บควยอะหดไปเป็นไอ้นั่นเถอะครับว่าไงครับ
เอามาดีจิน
พี่ครับผมไปเดี๋ยวผมไปเนี่ยนะ
ไปไหน
ดูดูอะไรบ้างนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอรีวายเมื่อวานเห็นมึงมาตอม
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เห็นคนนะครับเหรอ
ขอโทษอะไร
ตอมอเลยนะ
เอางี้เอามาแสนนึงมาแสนนึงมา
เอากรอบของกรอบ
เลขสามครับ มาแสนนึง
ควายมาตอ
ค่าชน
ขอกรอบด้วยครับกรอบรถบ้าเจ
ไม่ไม่ลดไม่ลดพี่ไม่ได้คุมแล้วพี่ได้แสนนึงให้ง่ายจัดเลย
เจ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 
ไอ้ยังกูได้แสนนึงง่ายจัดเลย
เจ
ป้า
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไป
ห้าหมื่นห้าหมื่น
เบิกรถว่ะน้องคนเบิกรถว่ะยังไงนะ
เออคิดถึงอยู่ไหน
ใครเบิกใครเบิกใครเบิกเอา
เฮ้ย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 อ้าว
เรียก
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เ
อ้าวเมิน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 
สี่หมื่นเหรอน้องชาย
ทำเหี้ยอะไรล่ะ
สวยมันมามึงล่ำมันเลยนะ
สี่กระเป๋า
พรุ่งเนี้ย
เจ็ดสามเก้า ไว้ก่อนเลย
เมื่อกี้ไม่เมินพี่นะ
อันนี้ฟาร์มเหมือง
ขอบคุณค่ะมีอีก
มันไม่เมินหรอกมันกลัวไอ้เหี้ยกลัว
แล้วกลัวเหรอ
เออกลัวจนไข่หดอ่ะ
โอ้ใครโหดเลยเหรอพี่เกต
เออมึงไม่เห็นเหรอ
พี่ชายพี่พี่ชายไม่เข้าขายนะ
ไม่มีเลยครับ
นานี่มา
ฮัลโหลพี่เกตพี่เกตพี่เกต
ว่าไงน้อง
ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากมานั่งเล่นโป๊กเกอร์กันกับพี่เจเงี้ยถ้าเกิดโต๊ะมันเต็มแล้วมันนั่งอยู่ผมไล่ให้มันลุกได้ปะ
เออมึงก็ทำอะไรที่มันแบบไม่ผิดกฎอะแค่นั้นพอมี่มึงอยากทำอะไรมึงทำกับมันเลยแค่ไม่ผิดกฎก็พอ save ตัวเองอ่า
ไม่มีไปยังมี่
ครับ
มี่
ครับผมบะพื้บะพื้
วันนี้เป็นไงมึงอะ
ผม
พี่โตเกียวอยู่ไหนอะ
ไฟเขียวอะเอาเลยแหละ
เอ้าเดี๋ยวพี่โตเกียวเรียกอะไรพี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไรเอาเลย
จริงนะแล้วผมบอกไว้ก่อนนะสลาบอยสลาบอยไม่ทิ้งกันนะตะกุนบอกกัน
พี่เต็มพี่เต็มพี่เต็มเหรอเอารถเดี๋ยวไว้หน่อยดิ
ไอ้ดุกดิกไอ้ดุกดิก
เจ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 
หรอเจเจไปไถ่ตังค์ SMD มาแสนนึง
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
สองศูนย์หกเลยสองศูนย์หก
เมื่อกี้มันพูดอย่างงี้ว่าเลขเลขอะไรพี่ใช่ปะ
เลขอะไรยังโคตรง่ายเลย
เลขเลขเลขเลยเลขเลย
เลขอะไรพี่
เจอตลกจัดไอ้เหี้ย
น่าเอาไอเนี่ยไม้ลูกชิ้น
มึงเรียกมันมาหน้าแลนด์เดี๋ยวกูจะเอานิ้วดีดกระเดื่องมันสักทีดิสัตว์
ไอ้ไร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 ้ไหนวะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาล็อกกับโกออกอะไรเตงแล้วก็เดี๋ยวเตงเข้าแล้วก็
ให้มันไปไหนไอ้กูไอ้ล็อกเนี่ย
มันไม่ว่างแต่ถ้ามีอะไรมันช่วยเราตลอด
ไม่เอา
ไม่เป็นไรก็ออกออกก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยน
น้องชายกู
ไอ้ดาไฮเด็กขี้อ่ะ
พี่ติมพี่ติม
เออไม่เป็นไรแต่เขาก็อีกหลายวันแหละกว่าจะกลับเข้ามา
อืม
น่าจะสี่ห้าวันอะแต่เขาอยู่ข้างนอกก็โอเคแล้วนะ
โอเคปะ
ก็โอเค
ที่มีผมอยู่โอเคไหม
โอเค
เบอร์ตองสองรับของทั้งวันเลยอ่ะทวิตอ่ะ
มากๆนี่ เบอร์ตองสองเราของทั้งวันจริงนะวันนี้กู
รับของทั้งวันอะ
กูยืนเลเบลสี่ชั่วโมงอ่ะ เพื่อที่จะแบบหา
ฮะสองร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับสองร้อยแล้ว
บวกคะแนนเพิ่มจาก
ไม่ให้ donate อะไรเลยเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
กูเหนื่อยมาก
ขอบคุณครับ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
โหลโหลมีตัวใช้แลนด์มีตัวใช้แลนด์มีตัวใช้แลนด์เลย
ของแลนเราเป็นคนของแลน
ที่ที่จริงมันมันไอ้นี่ในทวิตไม่ได้เหรอพี่
อะไรนะ
มันใช้อ่ะ
โอ้โห
โพสในทวิตอย่างที่เขาเคยทำอ่ะห้าม เอ็ม ดี ใช้แลนด์เนี่ยที่เมื่อก่อนเคยทำว่าห้ามแก๊งไหนใช้อ่ะ
มา มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะโหล
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
เฮ้ยมึงไปไหนอ่ะฮะ
หล่อหล่อหล่อ
ไปไหนอะ
หล่อจัดเลย
แสนหนึ่งนี้แสนหนึ่งนี้ค่าซื้อของอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
ได้ยินที่พวกกูพูดป่ะ
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเบาเหรอเบาเหรอ
เรียกไม่ตอบมันโดนนะอย่างเงี้ย
ฮะ
เรียกไม่ตอบ
เอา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 พี่พี่พี่เกตผมแทงมันได้ป่ะผมโปรเทคผมจ่ายเองพี่เกตเอาได้ป่ะ
แม่งนี้บ้องหูแม่งนี้
โปรเทคผมจ่ายเอง
เฮ้ยมึงไม่ตอบมึงโดน
เบาอ่ะ
ไม่ตอบมึงโดนเนี่ย
โอ้ดูสภาพมันดิสภาพมันดิโอ้
เอา
ชนคนนะเอาชนคนนะชนคนนะแต่แบบมีตั้งใจนะตั้งใจนะ
เฮ้ย
ตั้งใจนะยังไงเนี่ยตั้งใจนะแบบเนี้ย
เฮ้ยมึงขับชนคนอ่ะเฮ้ย
มันตั้งใจนะ
อันนี้ก็ตั้งใจนะ
อันนี้อะไรอันนี้ตั้งใจ
ตั้งใจละ
พี่ชายโทษทีครับพี่โทษทีครับโทษทีครับ
โดนอะไรตายเนี่ย
โอเค ครับ
เฮ้ยให้ตำรวจชุบเลยเขาชนระเบิดอ่ะให้ตำรวจเขาชุบเลย
อะไรนะ
ดูก็รู้แล้วมันตั้งใจมากวนตีน
เออถ้ามันกวนตีนเราเราก็เข้าทางเราไงแค่นั้นเองให้มันกวนตีนเราแบบนี้แหละดีแล้ว
แต่เมื่อกี้ไปไอ้นี่มันไม่ได้เพราะพี่พี่ตัวเกมไม่ดูในสล็อตนะ
ดีแล้ว
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็โหลดเดี๋ยวมันก็โหลด
ทำไมเดี๋ยวกูก็เข้า
เออไม่เป็นไร
คนนึงนะครับตำรวจคนนึงนะ
โอ้โหมาทวงรถแสบตาย
หรอตำรวจครับ มีคนครับ มีคนครับ มีคน
ครับ
พี่ชายโทษที
นี่หลักการไม่มีตู้ดูดวงนี่แม่งมีแต่พ่อแม่งมีแต่เรื่อง